TAR Sport ภูมิใจนำเสนอคุยไปเรื่อยกับน้องหัวคุยคนเก่าคนเดิมที่เพื่อนๆนั้นรัก ยิ้มทีนี่สุดแสนน่ารักและเพื่อนๆนั้นอยากจะลูบหัวเหลือเกินครับน้องหัวคุยเนี่ยบอกว่ายิ้มกุ้มกิ่มกันเลยทีเดียวนะ และน้องหัวคุยก็ไม่ได้มา spoil นะ แต่เป็นการพูดคุยกับเพื่อนที่เคยดูมังงะเรื่องนี้มาแล้ว หรือดูผ่านไปแล้ว หรือยังไม่ได้ดูก็แล้วแต่เพื่อนๆเนี่ยแต่ผมดูแล้วผมก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆครับว่าผมรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ และตอนนั้นครับถือว่าเป็นช่วงใหม่แล้วกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้ในวันพันแมนนั้นเงียบไปเลย เดี๋ยวผมจะมาบ่นในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็มาพูดคุยกับซาคาโมโตะเดย์อนิเมะใหม่ที่มาแรงครับ แล้วตอนนี้ผมก็ติดเรื่องนี้เหลือเกิน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับแม่เร็วเหลือเกินเนี่ยผมเนี่ยเร็วๆๆไปเลย เพื่อนๆอาจจะงงว่า intro ผมหายไปไหนนะครับ ผมยังไม่ได้ทำเพราะว่าคลิปนี้ผมนึกขึ้นได้ครับว่าอยากมาพูดคุยกับเพื่อนๆกันเลย และในช่วงเวลานี้หรือตอนนี้เลยเนี่ยกระแสของ Sakamoto Days ซึ่งเป็นอนิเมะเปิดใหม่ในปี 2025 ครับถือว่าเป็นเรื่องแรกๆเลยที่ปล่อยออกมา แล้วก็เป็นเรื่องที่เพื่อนๆนั้นเฝ้ารอคอยครับมีเพื่อนๆหลายๆคนนั้นบอกผมว่าคุณต้าอ่านมังงะเรื่องนี้หน่อยมันสนุกเอามากๆเลยนะ แต่ในตอนนั้นเนี่ยด้วยความไม่ว่างนะครับก็เลยไม่ได้หาเวลาอ่านอะไรมากมายนัก แต่ว่าพอมาเป็นอนิเมะครับซึ่งมันมี teaser ปล่อยออกมาเนี่ยเฮ้ย teaser ของอนิเมะเนี่ยมันทำได้เดือดเอาเหลือเกินนะ มันก็เลยทำให้ผมนั้นสนใจ และแน่นอนเพื่อนๆก็คงสนใจเช่นเดียวกับผมนะ ในเรื่องนี้ก็จะมีตัวเอกอยู่หนึ่งคนนะครับซึ่งมันก็เป็นตัวเอกนั่นแหละที่จริงมันก็จะเป็นในลักษณะของ family หรือครอบครัว แต่ตัวเด่นๆที่พวกเราจะจดจำมากที่สุด นั่นก็คือซาคาโมโตะนั่นเองนะ ซึ่งเป็นนักฆ่าเบอร์หนึ่ง เพราะอีกมือหนึ่งไม่ได้ขาด <laughs> โบ๊ะบะเหลือเกินเพื่อนๆ ถ้าจะเปิดหัวมาเลยเนี่ยเพื่อนๆก็ได้เห็นตัวละครที่ขึ้นหน้าปกนะครับ เป็นชายอ้วน ดูทรงแก่ๆนะใส่แว่นกลมๆ แล้วก็ดูไม่มีพิษมีภัยอะไรมากมายหรอกหน้านิ่งๆ แต่ไอตัวหน้านิ่งๆเนี่ยเมื่อครั้งในอดีตครับประมาณ 6 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นนักฆ่าเบอร์หนึ่งก็เก่งเอามากๆ แต่ตอนนี้เนี่ยเกษียณออกมาเพราะว่าเจอผู้หญิงที่ตัวเองนั้นชอบแล้วก็หงอฮะหรือตามใจเมียนั่นแหละอารมณ์เหมือนกับคนอาจจะพูดสั้นคือกลัวเมีย คือถ้าจะบอกว่ากลัวเมียเลยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเมียของเขาเนี่ยน่ารักเอาเหลือเกินนะ เป็นผู้หญิงที่อ่อนไหวแล้วก็อ่อนโยนนะครับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็อยากจะปกป้องอะนะ แต่ที่สำคัญครับเมียคนนี้เนี่ยทำอาหารอร่อยครับซาคาโมโตะเลยกินแซบครับก็เลยจากหุ่นที่หล่อๆจากเมื่อครั้งในอดีตนั้น ปัจจุบันก็กลายเป็นชายอ้วน เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นลักษณะของคนแก่เพราะผมสีขาว ความเป็นจริงแล้วอายุ 26 ปีนะครับแต่หน้าตาเกินอายุไปนิดนึงฮะเหมือนกับคุณตา <laughs> เหมือนแต่เพื่อนๆคิดเหมือนกันกด1นะคิดไม่เหมือนกันก็กด2แล้วกัน ก็จะเหมือนชายแก่ๆคนหนึ่งนะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วเขาอายุ 26 เพื่อนๆเพราะฉะนั้นในการเคลื่อนไหวหรือการขยับตัวเนี่ยก็ถึงแม้ว่าจะอ้วนก็ตามเนี่ยก็ยังเก่งอยู่ น่าจะเพิ่มมานั่นก็คือพละกำลังครับจากคนที่มีไขมันมากๆเนี่ยแรงปะทะแรงกระแทกน่าจะเพิ่มขึ้นฮะแต่ความเร็วนั้นน่าจะลดลงแต่มันก็คงไม่ได้ลดลงอะไรมากมายนะ ถ้าหากเพื่อนๆได้ดูตอนที่1ครับคราวนี้เรามาพูดคุยกันถึงตอนที่ 1 ที่ปล่อยออกมาในทาง Netflix นะผมเนี่ยไม่ได้ดู Netflix มานานครับแล้วก็ไม่ยอมเสียตังค์แต่ในตอนนี้เนี่ยผมเสียตังค์แบบพรีเมียมกันเลยทีเดียวเพราะจะดูเรื่องนี้เรื่องเดียวนี่แหละเพื่อนๆผมขอบอกไว้ก่อนว่าผมไม่สามารถ spoil เพื่อนๆได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้อ่านมังงะมาก่อนเลย ดูอนิเมะก็ดูอนิเมะตอนเดียวเหมือนกับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นจะรู้เหมือนกันกับเพื่อนๆนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรู้เพียงเนื้อหาของอนิเมะซีซั่น1เท่านั้นอาจจะรู้มาจาก spoil เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้มากมายที่จะมา spoil เพื่อนๆได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่เพื่อนคนหนึ่งมาพูดคุยหรือมาบอกกับเพื่อนๆว่าฉันได้ดูมาแล้วและก็มาเล่าให้กับผู้คุณได้ฟังนี่แหละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอีกรอบนึงนะครับผมเป็นคนที่เกริ่นยาวๆและเพื่อนๆก็ฟังมาถึงตรงนี้ด้วยเอาเป็นว่าตอนที่1ผมเจออะไรแล้วผมรู้สึกอย่างไรไปเริ่มกันเลยไปดูฉากแรกก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นการย้อนอดีตซาคาโมโตะเมื่อครั้งในวัยหนุ่มครับซึ่งในฉากนี้ก็จะโชว์ความสามารถว่าเก่งขนาดไหนถึงได้ถูกยกย่องให้เป็นตำนานซาคาโมโตะเนี่ยเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งครับน่าจะไปจัดการหรือเล่นงานกับพวกมือปืนหรือองค์กรอะไรสักอย่างหนึ่งนะซาคาโมโตะเนี่ยไปคนเดียวเลยและฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีประมาณ 10-20 คนนะเพื่อนๆในจังหวะที่เดินเข้าไปเนี่ยก็เดินเข้าไปตรงๆเลยครับไม่มีเครื่องกำบังไม่มีอะไรบังใดๆทั้งสิ้นเนี่ยก็คือแบบมาเลยอารมณ์ประมาณนั้นแหละเดินเข้าไปแบบชิวๆครับสูบบุหรี่ไปด้วยนะอันนี้ก็ไม่แนะนำเยาวชนรุ่นใหม่นะครับแต่ว่ามันเป็น character ของซาคาโมโตะในช่วงแรกซาคาโมโตะเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆเนี่ยน่าจะติดบุหรี่เอามากๆเลยทีเดียวครับขี้บุหรี่สูบบุหรี่ตลอดเวลาเลยในช่วงที่เป็นนักฆ่าอยู่นะเพื่อนๆนะย้ำอีกรอบในฉากนี้ที่ใครไปดูก็ดูเอามันกันเลยทีเดียวนะแต่ความสามารถของซาคาโมโตะเนี่ยมันก็เกินที่ผมจะคิดเอาไว้ครับเพราะว่านึกว่ามันจะเป็นอารมณ์ที่ประมาณหลบกระสุนน่ะคือกระสุนยิงมาก็หาที่หลบกระโดดหลบหรือไปบังเสาอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆคิดเหมือนกันปะที่แรกผมคิดแบบนี้จริงๆแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้หลบกระสุนครับยิงเข้ามาสาดเข้ามาเนี่ยใช้แท่งเหล็กนะครับที่ถือมาด้วยลากมาด้วยปัดป้องกระสุนทิ้งไปเลยมือจะเก่งขนาดนั้นก็เอาชนะไปเลยดีกว่าแล้วแถมการเคลื่อนที่นะครับมันก็เร็วมากๆเลยมันน่าจะเป็นการ์ตูนระดับฮีโร่กันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆเนาะซึ่งผมก็เพิ่งมารู้ว่ามันจะเก่งขนาดนี้นะครับซึ่งมันเก่งเวอร์สมแล้วนะครับที่เป็นนักฆ่าอันดับหนึ่งถ้าหากองค์กรเนี่ยจะกลัวมันคนเดียวก็ไม่แปลกเลยมีเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าเป็นจอห์นวิกฉบับญี่ปุ่นแต่มันไม่ใช่จอห์นวิกฉบับญี่ปุ่นเนี่ยมันคือฮีโร่มันคือเก่งอ่ะมันคือเก่งกว่าจอห์นวิกเยอะเวอร์วังอลังการงานสร้างอ่ะเพื่อนๆเป็นแบบนักฆ่าที่มีความสามารถพิเศษในแต่ละด้านครับอ่ะเอาเป็นว่ามันมีความสามารถพิเศษละผมนึกแบบนั้นแหละนะมีความสามารถที่นักฆ่าควรจะมีแทบทั้งหมดเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะในฉากเริ่มต้นก็โชว์ความโหดโชว์ความเดือดโชว์ความป่าเถื่อนของนักฆ่าที่เลือดเย็นคนนี้กันละครับมันก็จะเป็นอารมณ์การเล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าจะพูดถึงความสามารถของซาคาโมโตะแล้วใครก็เอาเขาไม่ลงใครก็หยุดเขาไม่ได้เอาเขาไม่อยู่จริงๆครับแต่มีคนหนึ่งนั้นเอาเขาอยู่นั่นก็คือผู้หญิงสุดน่ารักคนหนึ่งที่อยู่ในร้านของชำที่ซาคาโมโตะนั้นไปซื้อของแล้วก็เห็นแล้วปิ๊งทันทีแล้วก็ แล้วจีบแล้วก็จบแล้วก็แปรผันตัวเองแล้วก็ไม่เป็นนักฆ่าอีกแล้วเพราะผู้หญิงคนนั้นขอร้องอ่ะจบง่ายๆเลยเหรอเนี่ย เอาแบบนั้นเลยทีเดียวแล้วก็ตัดภาพมา6 ปีต่อมาครับนั่นก็คือกลายร่างเป็นเจ้าหนุ่มกินแซบนะก็คืออ้วนขึ้นมาแบบโอ้หนุ่มอ้วนเลยแล้วก็ผันชีวิตของตัวเองนะครับเลิกเป็นนักฆ่าแล้วก็มาเป็น เขาจะเรียกตาแก่ก็ไม่ได้อะนะมันเป็นเจ้าของร้านของชำนะครับปลดเกษียณตัวเองเร็วอะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเงียบสงบแบบมีความสุขอารมณ์ที่ใครหลายๆคนก็อยากมีอารมณ์แบบนี้ล่ะไม่ได้เดือดได้ร้อนนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอยู่กับครอบครัวโอ้ชีวิตนี้มันของดีของแท้เลยเพื่อนๆมีความสุขกับคนใกล้ตัวมีความสุขกับเมียที่น่ารักมีความสุขกับลูกน้อยมีลูกหนึ่งคนด้วยนะเพื่อนๆนะน่ารักด้วยเป็นเด็กผู้หญิงพอดูมาถึงตรงนี้เนี่ยมีหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆนั่นก็คือจังหวะตบมุกโบ๊ะบะของเรื่องนี้มันโบ๊ะบะแล้วก็น่ารักแล้วก็มันเป็นการตบมุกที่เนียนๆครับแล้วก็อ่ะมันไม่ใช่หนังนักฆ่าอย่างเดียวละแต่มันเป็นหนังนักฆ่าที่ติดอารมณ์แก๊กด้วยคล้ายๆกับวัน พั้นแมนแหละครับพระเอกเก่งเวอร์แล้วก็ติดตบมุกตบแก๊กกันนะเวลาเห็นพระเอกมานี่แก๊กมาแน่นอนคือพอเรารู้ว่าเอ้ยมันเป็นแก๊กแน่นอนเนี่ยหลังจากนั้นมันจะมีฉากโบ๊ะบะบ่อยๆนะครับทำให้พวกเรานั้นยิ้มกุ้มกิ่มแบบยิ้มแบบ ชอบอ่ะอันนี้แนะนำให้ไปดูนะว่าเพื่อนๆรู้สึกแบบผมหรือเปล่าว่ามันก็แอบอมยิ้มมันก็แอบรู้สึกดีมันก็แอบขำบ่อยๆอ่ะคือโบบะบ่อยๆสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยนะมันก็เป็นแค่ title หรือเกริ่นนำในตอนแรกเท่านั้นนะครับตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีชื่อว่านักฆ่าในตำนานนักฆ่าในตำนานมันก็ต้องซาคาโมโตะแน่นอนและภาพก็จะตัดไปที่ร้านของชำนะครับแล้วก็มีหนึ่งคนครับที่เดินทางมาที่นี่ดูเหมือนว่าเขาตามหาซาคาโมโตะด้วยนั่นก็คือชื่อชินนะครับผมมารู้ทีหลังนะคือผมดูจบแล้วก็มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนั่นแหละผมก็เลยตอบได้และในตอนแรกๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็ตัดไปในร้านของชำแล้วก็จะมีเจ้าเด็กคนหนึ่งนะมาปั่นป่วนร้านแค่นั้นแหละครับตัวของซาคาโมโตะเองก็นั่งดูเฉยๆล่ะเปลืองพลังงานที่จะไปต่อล้อต่อเถียงหรือว่านิ่งดูเจ้าเด็กคนนี้นะฮะแล้วก็มีภรรยาหรือเมียซาคาโมโตะเนี่ยเดินเข้ามาจูงลูกมานะครับในจังหวะที่เมียของซาคาโมโตะพูดเนี่ยคือผมยังไม่รู้ชื่อนะครับขออภัยด้วยพูดเนี่ยก็เป็นเหมือนกับผู้หญิงคนนึงนะที่มีอารมณ์อ่อนหวานดูใจดีเอามากๆเลยทีเดียวนะครับมิน่าล่ะซาคาโมโตะถึงหลงหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้ถ้าเป็นผมในชีวิตจริงดีมีเมียแบบนี้นี่ผมก็รักถ่ายเลยเหมือนกันนะเพื่อนๆนะในฉากนี้ก็จะเป็นจังหวะโบบานะครับทำให้พวกเราอมยิ้มกันนั่นแหละนั่นก็คือเจ้าเด็กเนี่ยมาป่วนร้านคือเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเจ้าเด็กเนี่ยมาป่วนแบบอารมณ์น่ารักครับแบบนั่งดูเฉยๆก็ได้นะไม่มีพิษมีภัยอะไรแต่ว่าในจังหวะที่เจ้าเด็กคนนี้ไปก้มเก็บธนูครับมันทำให้จังหวะหนึ่งเนี่ยกระเป๋าของเขาเปิดออกและหมึกที่อยู่ข้างในนั้นมันกระเด็นออกมาครับแล้วก็กระเด็นไปโดนกางเกงลูกค้านะครับที่กำลังเดินเข้ามาแต่ลูกค้าคนนี้ดูท่าทางจะเป็นนักเลงครับแล้วก็โกรธมากๆเลยทีเดียวเพราะว่ามันเป็นกางเกงสีขาวนะครับและเขาก็รู้สึกว่าจะจัดการเจ้าเด็กคนนี้เจ้าเด็กเนี่ยถูกยกขึ้นมานะครับแน่นอนเจ้าเด็กคนนี้มันก็ดิ้นนะดิ้นไปดิ้นมาเนี่ยเท้าของเด็กคนนี้ที่มันไปเหยียบหมึกอยู่ก่อนหน้านี้แล้วไปเหยียบที่กางเกงซ้ำอีกรอบนึงครับคราวนี้มันก็เลยทำให้เจ้าหมอเนี่ยโกรธไปกันใหญ่เลยกำลังจะเล่นงานกำลังจะต่อยเข้าไปที่เจ้าเด็กคนนี้แหละครับอารมณ์เก็บอารมณ์ไม่อยู่แล้วและในจังหวะนี้พวกเราก็จะได้เห็นว่าซาคาโมโตะนั้นเคลื่อนตัวเข้ามาตอนไหนก็ไม่รู้มาจับมือนักเลงคนนี้ผมเรียกนักเลงแล้วกันมาจับมือนักเลงคนนี้นะครับในจังหวะที่กำลังจะต่อยพอดีเลยแล้วก็จับแบบอยู่เลยและไม่นานหลังจากนั้นครับทำให้ผมตกใจเอามากๆเลยซาคาโมโตะเนี่ยไม่รอช้าเลยครับใช้ดินสอที่ถือมาด้วยเนี่ยทิ่มเข้าไปที่ต้นคอเส้นเลือดใหญ่เลยครับตุยภายในครั้งเดียวครับแต่ว่าภาพนั้นมันก็มาถูกเฉลยว่ามันเป็นเพียงความคิดของซาคาโมโตะเท่านั้นเองซึ่งเรามารู้ว่ามันคือความคิดของซาคาโมโตะเพราะว่า ชินที่เข้ามาอยู่ในร้านตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ยพูดทักทายซาคาโมโตะครับแล้วก็บอกว่ามันเป็นการฆ่าที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินชินเนี่ยแนะนำตัวเองอีกรอบนึงนะครับแต่การแนะนำตัวของชินเนี่ยมันไม่ได้จบนะเพราะว่าซาคาโมโตะนั้นเคลื่อนตัวเข้ามาแล้วก็ฆ่าชินทิ้งครับชินเนี่ยตกใจมากๆเลยเดี๋ยวก่อนคุณมาคิดจะฆ่าผมเลยเหรอตั้งแต่การเจอครั้งแรกเลยเหรอเดี๋ยวผมเฉลยก่อนนะครับว่าชินคนนี้เนี่ยคือนักฆ่านะครับแล้วก็ความสามารถพิเศษของเขานั้นคือการอ่านใจคนได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ภาพที่พวกเราเห็นว่าซาคาโมโตะกำลังฆ่าเจ้าหนุ่มคนนั้นด้วยดินสอแท่งนั้นน่ะนึกว่าจอห์นวิกเหมือนกันนะเนี่ยใช้ดินสอฆ่าก็เป็นภาพที่ชินนั้นอ่านความคิดของซาคาโมโตะได้ครับแล้วก็ซาคาโมโตะนั้นฆ่าชินไปแล้วเนี่ยก็เป็นการอ่านความคิดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็ความสามารถที่ดีอย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะหลังจากนั้นทั้งสองคนก็มีการพูดคุยกันนะครับแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยชินเนี่ยก็บอกว่าเขาก็คือลูกน้องเก่านั่นแหละมาตามหาลูกพี่ให้ลูกพี่กลับไปเป็นนักฆ่าเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าดูเหมือนซาคาโมโตะนั้นจะวางมือแบบแน่นอนแล้วอารมณ์เหมือนกลัวเมียครับเมียบอกว่าอย่าไปฆ่าใครนะแล้วก็อารมณ์กินแซบนั่นแหละรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลยแต่ถึงอย่างไรก็ตามซาคาโมโตะเองก็ไม่กลับไปแล้วนะชินที่มาเกลี้ยกล่อมเนี่ยก็ถึงกับเครียดเลยทีเดียวแล้วก็กำลังจะสูบบุหรี่ครับจังหวะนี้ผมชอบเอามากๆเลยนะจังหวะที่ชินกำลังจะคีบบุหรี่ขึ้นมาแล้วก็กำลังจะจุดไฟเนี่ยบุหรี่ของชินมันก็ขาดครึ่งทันทีครับซึ่งคนที่ทำนั้นคือซาคาโมโตะนะครับใช้คัตเตอร์นั้นตัดตอนไหนก็ไม่รู้เร็วเหลือเกินชินเนี่ยก็รับรู้ได้ทันทีครับความเร็วระดับนี้เนี่ยสามารถฆ่าเขาได้เลยทันทีนะถึงแม้ว่าตัวซาคาโมโตะจะอ้วนถึงขนาดนี้ก็ตามเนี่ยก็สามารถฆ่าชินได้อย่างชิวๆเหมือนกันชินเนี่ยโอ้โหปลื้มไปกันใหญ่เลยครับอารมณ์เหมือนกับปลื้มลูกพี่นั่นแหละในตัวของอนิเมะในช่วงนี้ก็ทำให้เพื่อนๆยิ้มกับมุกแก๊กมุกตลกที่ใส่ออกมาแบบเนียนๆเลยครับทำให้เราอมยิ้มได้ตลอดทั้งเรื่องเลยอันนี้ชื่นชมเลยครับว่าอนิเมะซาคาโมโตะเดย์ในตอนที่1เนี่ยทำได้ดีมากๆแล้วก็เกินคาดครับมันเกินคาดนั่นแหละเพราะว่าผมไม่เคยอ่านมังงะไงผมมาดูอนิเมะทีเดียวเลยเหมือนอารมณ์ตอนที่ผมดูวันพั้นแมนอ่ะผมยังไม่เคยอ่านมังงะวัน พั้นแมนนะผมมาดูอนิเมะซีซั่น1รวดเดียวจบเลยแล้วก็ค่อยมาติดตามมังงะทีหลังนะครับเพราะว่าติดมากเพราะอนิเมะซีซั่น1ของวัน พั้นแมนทำได้ดีครับเช่นเดียวกันอนิเมะของซาคาโมโตะเดย์เนี่ยซีซั่นแรกหรือตอนแรกเนี่ยแม่ผมก็ชอบแล้วติดแล้วเดี๋ยวถ้าหากมันจบซีซั่นแรกเดี๋ยวผมไปไล่อ่านมังงะอีกรอบหนึ่งครับแม่ดีงามเหลือเกินหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับตัวของชินเองเกลี้ยกล่อมซาคาโมโตะไม่ได้แล้วก็เลยกลับครับในตอนที่กลับเนี่ยมันมีในช่วงหนึ่งนะที่มีสายเรียกเข้ามาครับชื่อปลายสายนั้นก็คือบอสนะครับหรือผู้นำองค์กรโทรมาถามชินว่าเกลี้ยกล่อมหรือจัดการเจ้าซาคาโมโตะเรียบร้อยหรือยังชินก็บอกว่าตอนนี้ซาคาโมโตะเองดูตุ้ยนุ้ยน่ารัก ดูตุ้ยนุ้ยไม่มีพิษมีภัยนะควรจะปล่อยเข้าไปแต่ว่าบอสเนี่ยก็ไม่พอใจครับแล้วก็บอกว่าถ้าแกไม่ทำคนอื่นก็ทำจะทำหรือเปล่าตรงนี้ก็ชินก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าควรจะทำอะไรแล้วก็ตัดสายไปเลยครับแม่บ่นเล็กน้อยอะนะในตอนนี้พวกเราก็จะมารู้ครับว่าการที่ชินมาในวันนี้เนี่ยก็คือมีหน้าที่ในการเข้ามาเกลี้ยกล่อมซาคาโมโตะเข้าไปในองค์กรอีกครั้งหนึ่งหรือถ้าหากซาคาโมโตะเองไม่ยอมรับเนี่ยก็ฆ่าซาคาโมโตะทิ้งซะฟังมาถึงตอนนี้หรือผมพูดมาถึงตอนนี้พูดไปพูดมาแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันคลิป spoil หรือคลิปพูดคุยกัน <laughs> บ้าบอคอแตกเดียวเพื่อนๆลืมไปว่าเพื่อนๆดูมาแล้วนะคราวนี้เราก็รู้แล้วว่าชินไม่มีทางเลือกครับจำเป็นที่จะต้องจัดการกับซาคาโมโตะเท่านั้นชินเนี่ยย้อนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้ซาคาโมโตะเองก็น่าจะรู้ตัวแล้วครับว่าชินมีวัตถุประสงค์อะไรแต่ก็ยังดูชิลอยู่เหมือนเดิมนะนั่งชิวๆนิ่งๆอยู่ตรงนั้นแหละครับเมื่อชินนั้นเริ่มลงมือครับซาคาโมโตะเองก็เริ่มตอบโต้ด้วยการใช้กระสุนลูกอมนะครับคือคนมันจะเทพอะไรขนาดนั้นเนี่ยใช้ลูกอมเป็นกระสุนก็ได้นะหักเหกระสุนของชินครับให้มันเบี่ยงออกไปจากตัวเองและหลังจากนั้นก็มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นครับตัวของซาคาโมโตะเองก็ไม่มีอาวุธนะครับใช้พวกขนมหรือของใช้ภายในร้านของชำนั่นแหละจัดการหรือเล่นงานชินชินเองเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเหมือนกันนะครับต้องมาดวลกับนักฆ่าระดับตำนานครับถึงแม้ว่าจะอ้วนตุ้ยนุ้ยกินแซ่บไปหน่อยในช่วงนี้ก็ตามเนี่ยก็ยังไม่ไว้ลายความเก่งเดิมอยู่นะและแน่นอนครับมันตัดจบโดยการที่ซาคาโมโตะนั้นเล่นงานชินแบบไม่เห็นฝุ่นกันเลยทีเดียวนะขึ้นตัวมาแล้วก็เตะชินกระแทกไปกับชั้นวางของนะครับกระแทกหลายชั้นเลยเรียงเป็นโดมิโนเลยชินเนี่ยรับแรงกระแทกไม่ไหวแล้วก็สลบไปเลยนะตอนนั้นตัวของชินเองก็คงคิดว่าตัวเองน่าจะตุยแล้วล่ะครับเพราะว่าเจอกับนักฆ่าระดับตำนานขนาดนี้คงไม่ไว้ชีวิตแต่ความเป็นจริงแล้วไว้ชีวิตครับชินตื่นมาแบบงงๆว่าที่นี่ที่ไหนครับและสุดท้ายมันก็ถูกเฉลยว่ามันคือบ้านของซาคาโมโตะนั่นแหละมันอยู่ชั้น2แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะผมว่าในตอนนี้ชินน่าจะรู้สึกอบอุ่นนะครับแล้วก็รู้สึกเข้าใจในตัวของซาคาโมโตะเพราะว่าเมียของซาคาโมโตะเองก็ชวนชินกินข้าวด้วยนะครับหลังจากที่ชินกินข้าวเนี่ยก็รู้ทันทีครับว่าอ๋อมันแซ่บขนาดนี้นี่เองมันอร่อยอ่ะเพื่อนๆนี่ผมไม่ต้องขึ้นซับนะว่ากินแซ่บแปลว่าอะไรอ่ะกินแซ่บแปลว่ากินอร่อยมากอาหารมันอร่อยอารมณ์ประมาณนี้แหละครับแน่นอนชินเองก็ไม่ได้รับรสของอาหารที่อร่อยแบบนี้มานานแล้วถ้าเพื่อนๆยังจำได้นะครับชินบอกว่าซาคาโมโตะเมื่อในอดีตเนี่ยกินแค่อาหารสนามมันหมายความว่าอาหารเหล่านั้นน่าจะไม่มีรสชาติครับแต่ว่าเพิ่มคาร์โบไฮเดรตเพิ่มพละกำลังเพิ่มนู่นนี่นั่นครับแต่ว่ารสชาติไม่มีความสำคัญเลยชินก็น่าจะกินอาหารเช่นเดียวกันอ่ะกินลักษณะเช่นเดียวกันก็เลยไม่ค่อยรับรู้ครับว่ารสชาติที่อร่อยมันเป็นยังไงพอมาเจอของแซ่บแบบนี้แล้วก็กินไม่หยุดกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะอันนี้ผมเล่าถึงเพื่อนของผมคนนึงนะครับในสมัยแต่ก่อนเนี่ยตัวมันผอมเอามากๆเลยเหมือนคนติดยาถ้าหากขับรถไปแล้วมีด่านเนี่ยตำรวจเรียกนะครับตรวจฉี่สถานเดียวเลยเพราะว่ามันเหมือนกับคนเสพยามา <laughs> คือที่จริงมันไม่ได้ติดยามันไม่ได้เสพยานะแต่หน้าตามันตอบเหมือนกับคนที่กำลังต้องการโหยหายามันผอมแต่พอมันได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งทำอาหารอร่อยมากๆเนี่ยหลังจากนั้นผ่านไปประมาณ 4-5 ปีเนี่ยมันก็เหมือนกับซาคาโมโตะณปัจจุบันนี่แหละอ้วนท้วนตุยหนุยเหลือเกินผมเนี่ยต้องห้ามว่าอย่ากินแซ่บขนาดนี้นะลดน้ำหนักบ้างมีอยู่วันหนึ่งครับผมมีโอกาสได้ไปบ้านของเขาเนี่ยแหละแล้วก็ไปกินอาหารรสฝีมือของเมียของเขาเนี่ยเพื่อนๆรู้อะไรไหมปกติผมเป็นคนกินข้าวครึ่งเดียวด้วยนะแล้วก็ครึ่งจานด้วยวันนั้นเนี่ยผมซัดหมดหม้อฮะอ่ะผมเข้าใจแล้วแต่ผมก็อยากไปเองนะเพราะว่ามันอร่อย กินฟรีเพื่อนๆแต่ก็ไม่ได้ไปบ่อยนะครับถ้าไปบ่อยผมอ้วนเหมือนเขาแน่นอนละอ่ะกลับมาที่เนื้อหาของซาคาโมโตะเดย์กันต่อ ในฉากที่บ้านของซาคาโมโตะนะครับเป็นฉากที่ดีมากๆเลยมีฉากโบ๊ะบ้ามากมายเลยนะอมยิ้มตลอดทั้งช่วงเวลานั้นครับเมื่อกินข้าวเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยชินก็ออกมานะครับถ้าในความรู้สึกของนักฆ่าก็คือซาคาโมโตะเนี่ยปล่อยชินให้มีชีวิตครับเหมือนกับผู้มีพระคุณอีกรอบหนึ่งเลยทีเดียวนะก่อนหน้านี้ก็ปลื้มแบบสุดๆแล้วชินกลับมาที่องค์กรครับแล้วก็มารายงานกับบอสแล้วก็ขอให้บอสนั้นปล่อยตัวซาคาโมโตะซะแล้วก็ตัวเองจะรับผิดชอบด้วยการฆ่าตัวตุยนั่นเองนะเพื่อนๆนะในจังหวะที่พูดคุยกันเนี่ยตัวของบอสเองก็น่าจะมันตกใจหรือเปล่าวะแต่ว่าพูดถึงขนาดนี้แล้วก็จะรับปากกันนะถ้าแกฆ่าตัวตุยเนี่ยฉันก็จะไม่ฆ่าซาคาโมโตะแต่ความเป็นจริงแล้วในตัวของบอสเองก็คิดในใจนะครับว่าใครจะยอมว่าอารมณ์ประมาณนี้แหละก็คือจะฆ่าอยู่ดีนั่นแหละเพื่อนๆยังจำได้ไหมครับว่าชินนั้นมีความสามารถในการอ่านใจแน่นอนชินก็ได้ยินคำพูดของบอสแล้วก็ไม่พอใจครับหลังจากนั้นก็เกิดการต่อสู้เฮ้ยเพื่อนๆที่แรกผมนึกว่ามันไม่เก่งนะไอชินเนี่ยความเป็นจริงมันเก่งเอามากๆเหมือนกันนะถ้าไปเทียบกับซาคาโมโตะเองก็คนละชั้นครับแต่ถ้ามาเทียบกับไอ้พวกองค์กรที่เป็นลูกกิ๊กกี้ของลูกน้องบอสเนี่ยก็เก่งเลยอะความสามารถในการอ่านใจนะมันทำให้ได้เปรียบทุกคนที่อยู่ในห้องนั้นครับและในระหว่างที่ตัวของชินกำลังต่อสู้อยู่เนี่ยมันก็มีเสียงปืนปัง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 นะและภาพก็ตัดไปที่บ้านของซาคาโมโตะนะครับและเราก็จะได้เห็นว่าซาคาโมโตะเนี่ยกำลังมีหูฟังนะกำลังฟังความเคลื่อนไหวอยู่ครับแล้วก็รู้แล้วล่ะว่าชินกำลังโดนเล่นงานถ้ามีหูฟังแบบนี้ก็น่าจะมีเครื่องดักฟังนะครับซาคาโมโตะเองก็น่าจะรู้แล้วว่าชินพูดอะไรบ้างนะและหลังจากนั้นซาคาโมโตะเองก็เลือกที่จะมาช่วยเหลือชินครับถ้าเป็นผมผมก็รักลูกน้องเก่าคนนี้เหมือนกันนะและหลังจากนั้นเนี่ยเป็นฉากที่ผมชอบที่สุดในตอนที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ครับนั่นก็คือซาคาโมโตะนั้นกดอะไรก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่ามันมีห้องลับเปิดออกมาครับและก็มีอาวุธครบมือเลยทีเดียวนะอาวุธรุ่นไหนปืนรุ่นไหนเนี่ยโอ้โห มือเก็บไว้ขนาดนี้เลยเหรอ นี่ก็คือนักฆ่านะเพื่อนๆนะ วางมือจริงๆ แต่ว่าก็เก็บอาวุธทั้งหมดไว้ในบ้านของตัวเองนะครับ สร้างห้องลับขึ้นมา ผมชอบฉากนี้มากๆเลยฉากไปเลือกอาวุธเนี่ย และการที่ซาคาโมโตะเองมาช่วยชินก็มาช่วยได้ทันเวลาพอดีนะครับ ชินกำลังจะแย่แล้วล่ะ แต่ซาคาโมโตะก็มาได้ทันเวลา และหลังจากนั้นก็เป็นการโชว์เทพของซาคาโมโตะครับ ซึ่งฉากเหล่านี้เพื่อนๆไปดูนะ ผมดูซ้ำประมาณ 2-3 รอบแล้วล่ะ โอ้ไม่ 2-3 รอบละ 4-5 รอบเลย สนุกนะแน่นอนครับถ้าหากผมเป็นชินเนี่ยผมก็จะปลื้มปิ่มซาคาโมโตะยิ่งกว่าเดิมอีกนะเพราะว่าเป็นผู้มีพระคุณมาช่วยเหลืออีกรอบนึงอ่ะมาช่วยเหลือจากความตายอีกรอบด้วยแต่ชินเองก็บอกว่าตัวเองกำลังจะออกจากนอกเมืองครับแต่ว่าซาคาโมโตะในจังหวะนั้นเนี่ยโบ๊ะบะอีกแล้วอ่ะโยนเสื้อที่มันเป็นเสื้อคลุมอ่ะหรือเรียกว่าเสื้ออะไรผมจำไม่ได้แล้วที่ไอ้ที่ใส่ จำไม่ได้เพื่อนๆแล้วก็อัดคลิปไปแล้วขี้เกียจมาลบอัดใหม่เพื่อนๆตอบผมด้วยกันว่ามันเสื้ออะไรเสื้อกันเปื้อนนึกออกแล้วมันมีเสื้อกันเปื้อนนะครับโยนมาให้ชินแล้วก็ บอกว่าจะรับชินเข้าทำงานแล้วก็โบ๊ะบะกลายเป็นว่าชินก็เป็นลูกจ้างของซาคาโมโตะไปในตัวเลยทีเดียวครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นฉากช่วงท้ายนะครับที่เป็นความน่ารักของชินที่มาทำงานกับซาคาโมโตะนะครับและมันก็ตัดจบตอนที่1ไปนะความวุ่นวายจบไปแล้วในตอนที่1ตอนที่2จะเกิดอะไรขึ้นต้องมารอติดตามกันนะครับในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ไม่ได้วันเสาร์ที่จะถึงหรอกผมอัดวันเสาร์นี่แหละก็ในวันนี้นี่แหละครับเพื่อนๆแล้วเรามาพูดคุยกันต่อครับหลังจากที่ดูตอนที่2จบแล้วนะครับย้ำอีกรอบนึงจะกดมาดูคลิปผมจะมาฟังน้องหัวคุยเล่าเรื่องเนี่ยก่อนที่จะมาลูบหัวคุยเนี่ยก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆไปดูกันมาก่อนนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณที่มาอยู่เป็นเพื่อนและฟังจนจบกับน้องหัวคุยนะ